โลสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยเนาะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม onmyoji Arena กันแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นตัว Amaterasu นั่นเองนะฮะผมนะตัวนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งเวทนะฮะผมที่แบบว่าเข้า teamfight เนี่ยได้ดีมากๆเลยนะฮะผมนะคือจะบอกว่าเวทตัวนี้เนี่ยมันต้องใช้ skill หลากหลายทุกอย่างเลยนะฮะผมและแม่งโคตรแรงด้วยโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองเล่น Amaterasu กันนะฮะผมไม่รู้ว่าเราจะชนะในศึกครั้งนี้หรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เจอแมตช์นะครับผมมาเดี๋ยวเราหา Amaterasu ก่อนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะมันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ Amaterasu นี่ไงเจอแล้ว Amaterasu เท่มากมีความเป็นองค์แม่เปรียบเสมือนเป็นแบบเทพีแห่งดวงอาทิตย์เลยนะครับผมนะเรียบร้อยเทพีแห่งตะวันเวอร์ โอ้โฮฝั่งนู้นนี่ก็คือแบบก็ตึงอยู่เหมือนกันนะโอ้โฮมีตั้งแต่จินนะครับผมนะแล้วก็คิวเมเนโกะอิบารากิโดจิฝั่งนู้นนี่คือถือว่าแบบโอ้โฮตัวโคตรแย่มากแย่สุดๆ เกมเริ่มแล้วครับผมมาเดี๋ยวเราไปเลนกลางกันก่อนดีกว่าเฮ้ยดูดีไซน์ของนางดิดีไซน์นางคือสวยอยู่นะว่าไป Amaterasu เนี่ยมันจะต้องแบบว่าเน้นแบบ skill combo หลาย skill มากเลยนะเพราะว่า skill นางเนี่ยถือว่าโคตรแรงแรงแบบมหากาพย์แรงแบบชิบหายวายวอดมากนี่แน่ตีก่อนครับผมตีรอเลยตีรอยังไงใครจะมาอีกไหม มีใครจะมาอีกหรือเปล่า อ๋อเรายืนเลนกับฮันกันนะครับผมนะ ยังไงอีฮันกันต้องโดนนะครับผมนี่แน่นี่แน่ขอยิงหน่อยดินี่แน่ปา skill ไปบึ้มไงต้องตายนะครับผมอีฮันกัน เตอะ ต้องตายนะครับตาย เราได้ First Blood นะครับผมนะเกือบตายแล้วไงกูเมื่อกี้นี้งงมากเดี๋ยวขอเคลียร์ wave ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเราต้องแบบว่า ห้ามให้ wave มันน่ะมาดันฝั่งเรานะครับผมนะเดี๋ยวมันจะ ชิบหายวายวอดนะครับ อ้าวอีฮันกันกลับมาแล้วเหรอนี่แน่วางรูปปั้นไปก่อนนะครับผมรูปปั้นเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นการเชื่อมแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถล้อม damage มันได้เนาะนี่แน่เห็นเปล่า โดนไปเลย2คู่ยังไง ตัวนี้ต้องใช้ skill combo นะครับและ combo แม่งโคตรแรงยังไงมึงต้องตาย อีเวรกูตายแทน อีฮันกันไงมันหน้ามาสยบเทพีแห่งแสงตะวันได้ยังไงงงเดี๋ยวมึงโดนกูแน่อีนี่บังอาจมากกูถือเป็นเทพเลยนะมึงเป็นแค่ชิงิกามิโง่ๆยังไงมึงต้องโดนนะครับผมนี่แน่นี่แน่วางรูปปั้นรัวๆครับผมวางรูปปั้นสักการะรูปปั้นซะ ยังไงยังไงโอ้ยอีนี่ก็สตันกูเก่งเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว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 อีนี่ก็ต้องตายนะครับผมนะมึงโดนแน่ยังไงรูปปั้นเชื่อมันต้องตายนะครับนี่แน่ตายไปเลยว่ายามริอาจมาสู้กับเทพนะครับผมนะกูคือเทพีแห่งแสงตะวัน จังหวะนี้นะครับก็ตีป้อมไปแบบรัวๆครับผมทีมเราก็เยี่ยวอยู่นะหงอคงเราเยี่ยวอยู่อ้าวอีฮันกันมาอีกแล้วยังไงยังไม่เข็ดอีกใช่ไหมเดี๋ยวมึงโดนกูนี่เนี่ยรูปปั้น2อย่างยังไงครับยังไงวายโดนไปดิโดนไปดิ ป่าเรามาอยู่ข้างๆแล้วนะครับผมคิดจะมาลาดกูอะสินี่แน่ระเบิดไปก่อนครับผมวายเกือบตายยังไงมึงต้องตายนะครับผมนี่เนี่ยโดนโอ้โหไม่โดนสักอย่างยังไงครับนี่เนี่ยอีเวนโดนไหมเนี่ยไม่โดนสักอย่างโอ้โหน่าเสียดายอ่ะอ้าว อีนั่นอีหุ่นไลกามันลาดเราไปแล้วว่าบ้าบอคอหอยทอดมากโอ้ยอุตส่าห์ตีตั้งนานเนี่ยอีนั่นลาดเฉยเลยโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์ wave ก่อนนะครับผมนะอุ้ยคิวเมเนโกะยังไงครับนี่แน่ตีไปก่อนครับผม1ยังไงมึงต้องโดนรูปปั้นล้อมนะฮะยังไงหยุดเลยอีหุ่นไลกาของกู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 ได้ไหม ได้อยู่ได้โอ้ยังไม่ได้อีหอยมันมีอมตะยังไงอีฮันกันมาอีก อุ้ย เลือดเหลือนิดเดียวเองอะกลับบ้านก่อนดีกว่าอีห่าเดี๋ยวตายห่า รู้สึกว่าทีมเราจะทำคะแนนกันได้ดีอยู่นะ อุ้ยอีฮันกันยังไงมึงต้องโดนนะครับยังไงมึงต้องโดนอุ้ยอย่าหนีสิแน่จริงมึงอย่าหนีสินี่แน่รอรูปปั้นล้อมไปสิยังไง ต้องตายนะครับผมเดี๋ยวมึงรอก่อนเดี๋ยวมึงรอ skill กูก่อนนี่แน่ยิงไปก่อนครับผม1แล้วก็ ulti อุ้ยตายไหมได้ไหมได้ไหมเมื่อกี้ได้หรือเปล่า ได้อยู่นะครับผมเพราะว่าเราสวย มาตีก่อนครับผม1รอบนี้เราต้องได้ครีปป้อมแล้วนะฮะผมนะเราต้องได้ป้อมกลางแล้วล่ะนี่แน่ยิงยิงยิงเฮ้ยจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยเล่นใน teamfight คือมันมากเลยนะครับผมนะ Amaterasu เนี่ยยังไงยังไงตีหน่อยดิตีหน่อยดิจะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทันแน่นอนเลยว่ะได้ป้อมหรือเปล่าเนี่ยต้องได้ป้อมแล้วล่ะป้อมเอาอีหันกันมาพอดีเลยเดี๋ยวแกฉันขอป้อมแกหน่อยดินี่แน่โดนรูปปั้นล้อมไปก่อนแล้วก็โดนรูปปั้นล้อมไปอีกยังไงมึงต้องโดนตาย เห็นป่ะ คอมโบง่ายๆแค่นี้เองคือโคตรแรงแรงสุดๆเดี๋ยวเราไปเคลียร์เลนล่างกันก่อนดีกว่าเราไปสารแหน่ที่เลนล่างกันเถอะยังไงครับมึงเจอรูปปั้นกูแน่จงสักการะเทพีแห่งแสงตะวัน ตายดีครับผมอะไรอีจินอีจินเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อีกบเราก็ตีแบบแม่นๆอยู่นะฮะผมนะแล้วก็บาเกะคุจิระด้วยยังไง บาเกะคุจิระอุ้ยลากไม่โดนแน่นี่แน่มึงโดนสักการะหน่อยขออันติบึ้ม slow ไหม slow หรือเปล่า slow slow อยู่โอเคไล่ไล่ตีไล่ตีอีกบไล่ตีโอ้โหกบทำไมไม่ไล่ตีมันอ่ะเมื่อกี้เนี้ยมันก็จะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ย อย่างน้อยเราก็ได้ป้อมนะฮะผมนะแต่ชื่ออีกบขึ้นเฉยเลย อีคูตารุคุสะยังไงครับนี่เนี่ยสักการะรูปปั้นหน่อยยังไงตาย สวยงามอร่ามแท้แลตะลึงสวยที่สุดในโลกเทพีแห่งแสงตะวันนี่สวยที่สุดในโลกอีฮันกันไงอีตรงนี้มันน่าเก่งเดี๋ยวโดนรูปปั้นนะครับผมนี่เนี่ยวางไปก่อนอุ้ยอีหุ่นไล่กาเราเอาแล้ว หุ่นไล่กาเราเยี่ยวมากเยี่ยวสุดๆลาดกูเก่งตลอดเลยลาดกูเก่งยังไงยิงคีปก่อนนะครับผมเคลียร์คีปก่อน บาเกะคุจิระเราก็เยี่ยวนะครับผมนะเก่งมาก โอเค วาร์ปออกบ้านก่อนเดี๋ยวตายห่า ตอนนี้ทีมเราก็มาลุยเลนกลางกันแล้วนะครับผมนะเลนกลางต้องเป็นของเรานะครับผมห้ามเป็นของคนอื่นเด็ดขาดยังไงต้องแตกแล้วไหมหุยอิบารากิโดจิมายังไงมึงต้องโดนนะครับสักการะรูปปั้นเดี๋ยวรอก่อน slow ไปดิ slow ลงไป อุ้ยหงอคงเราเยี่ยวมาก อีกบเราก็เยี่ยวเหมือนกันนะครับผมนะยังไงอีฮันกันมึงต้องโดนแล้วนะครับผมมึงตายหลายรอบแล้วนะเอาวิ่งหนีกลับบ้านไปละล่าสุด <laughs> วิ่งหนีกลับบ้านไปละล่าสุด หงอคงเราก็ตีเยี่ยวเก่งยังไงครับผมเดี๋ยวมึงต้องเจอกูนะฮะอะไรคิเมเนโกะต้องโดนนะฮะผมรูปปั้นสักการะตุยห่าเลยครับผมล่าสุดยังไงนี่แน่โดนไปซะอีเวนยังไงรูปปั้นสักการะหน่อยตายครับผมผนึก double kill double kill แบบสวยๆยังไงอิบารากิโดจิจะเอาอีกคนใช่ไหมได้ยังไงต้องตายนะครับผมต้องตาย triple kill แบบสวยๆอะไรอีจินอะไรอีนี่มั่นหน้ามั่นหน้าเก่งต้องตายนะครับผมอีแมวเหมียวเหมียวตาย อะไรอะไรมึงต้องตายนะครับผม ทำไมเป็นชื่ออีกบขึ้นล่ะทำไมไม่ใช่ชื่อฉันน่ะงงมากเลยเราตีป้อมต่อนะครับผมนะยังไงนี่เนี่ย slow ไปก่อนป้อมแตกไหม นี่ไงต้องตายนะครับผม เรียบร้อยต้องตาย legendary ไปอีกอะไรอีแมวเหมียวเหมียว โอ้โหตุยเลยกู นี่จะบอกว่า ulti ของ Amaterasu น่ะสามารถขยายให้กว้างขึ้นได้ด้วยนะ คือมันไปไกลมากเลยนะ มันทำให้ศัตรูเนี่ย slow ได้ นี่เนี่ย slow ไปก่อนครับผมอีเวนต้องโดนนะครับผม นี่เนี่ยตายตายให้หมดครับผมวายตายหมดแล้วยังไงมึงอิบารากิโดจิอู้เดี๋ยว warp ก่อนนะก่อน นี่เนี่ยอีเวนอาบารากิโดจิเหรอตายไปเลยครับผมวายหงอคงแล้วก็เยี่ยวเหมือนกันนะครับผมเยี่ยวเก่งมาเดี๋ยวเรามาจบป้อมกันหน่อยดีกว่า นี่เนี่ยป้อมต้องโดนป้อมตีต้องโดนป้อมตีเอาอีจินอีจินอีจินเดี๋ยวก่อนนะอีจินตลามึงห้ามยุ่งนะครับผมตาย เรียบร้อยชนะแล้วครับผม victory แบบสวยๆ จะบอกว่าตัว Amaterasu เนี่ยเล่นโคตรมันมันมากมันเก่ง ดวงไฟเพิ่มด้วยนะครับผมนะเยี่ยวมากอ้าวทำไมเป็นชื่ออีกบขึ้นล่ะทำไมไม่เป็นชื่อฉันงงมาก อัญเชิญเทพสายฟ้าว่ะแต่กูเป็นเทพแห่งแสงตะวันไม่ใช่เหรอ13 2กับ10ว่ะ ถือว่าสกอร์เนี่ยเลิศอยู่ 16.0 นี่คือเลิศอยู่นะเลิศมากที่2ของทีม เป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับ Amaterasu เนาะจะบอกว่า mage ตัวนี้เนี่ยคือเราเอาไปฝึกเล่นได้นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย teamfight เนี่ยโคตรดีแล้วก็ skill นางเนี่ยโคตรแรงด้วยโอเคไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย ระเบิดพลังไปอีกหนึ่งที